สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็ห่างหายกันไปสักพักนะครับสำหรับการรีวิวสินค้านะครับ ช่วงนี้ก็ อย่างที่ทราบนะครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดมากขึ้นในหลาย ๆ ประเทศนะก็ สินค้าเนี่ยของใหม่ไม่ค่อยมีเข้ามาเลย นะครับ แล้วก็สินค้าตัวเก่าๆเนี่ยก็ขาดตลาดไปหลายรุ่นแต่ว่าเริ่มทยอยมาแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ผมเห็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ มันเพิ่งออกมานะ แล้วก็ น่าสนใจนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำกัน นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับ มาจากแบรนด์นี้นะครับ Ldnio นะครับ หรือว่าเขาอาจจะมีวิธีอ่านออกเสียงแบบรวมกันไปเลยนะ แต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ มันสะกดเป็นคำไม่ได้นะครับ ก็อ่านเป็นตัวไปละกันนะครับ ก็ Ldnio นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบบ มีทั้ง2ซ็อกเก็ตนะฮะ ก็เป็นแบบทั้งแบบ USB A แล้วก็ USB C นะครับ อย่างละ 2 ช่องจ่ายไฟรวมสูงสุดถึง 65 วัตต์เลย นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมาก นะครับ ผมลองใช้อยู่ 2-3 วันแล้วนะครับ ประมาณนี้กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Ldnio เนี่ยเขามีสินค้าหลายประเภทแล้วนะ สายชาร์จอะไรก็มีนี่นะครับ อันนี้เป็นสาย PD ของเขานะครับ เดี๋ยวมาใช้ test ด้วย ก็ layout กล่องของ Ldnio เนี่ยเขาก็จะใช้สีแบบนี้แหละนะครับ ก็คือเป็นสีขาวกับสีส้มนะฮะ อะแดปเตอร์เขาทำมาหลายรุ่นแล้ว นะครับ ก็ กล่องรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็มีสเปคเขียนอยู่คร่าวๆตรงนี้นะครับ ว่าจ่ายไฟได้สูงสุด 65 วัตต์นะครับ ผ่านช่อง PD นะครับ ก็คือช่อง Socket USB-C นั่นเองนะครับ ก็น่าจะแรงพอสำหรับ โทรศัพท์ยุคใหม่ๆเกือบจะทุกรุ่นนะครับ รวมถึงคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปบางรุ่นด้วยที่สามารถใช้ชาร์จ Type C ได้นะครับ 65 วัตต์ก็น่าจะพอนะครับ แล้วก็เป็นระบบชาร์จแบบ PD นะครับ Power Delivery นะฮะ ก็สำหรับช่อง Type C นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมๆกันเนี่ยมีช่องซ็อกเก็ตใช้งานพร้อมกันได้ถึง 4 ช่องนะครับ ก็คือ 2 ช่อง USB-C แล้วก็ 2 ช่อง USB-A นะครับ แบบนี้ สายในตัวที่ให้มาเนี่ยเป็นสายสีดำแบบนี้นะครับ ความยาว 1.5 เมตรนะครับ แต่ว่าปลั๊กที่มาเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นปลั๊ก US นะครับ จะเป็นปลั๊กที่ เราสามารถใช้งานได้ทั่วไปนะครับ ไม่ต้องหาตัวแปลงอะไรแต่อย่างใดนะครับ ประมาณนี้กล่องข้างหลังก็ เป็นรูปแค่นี้เองนะครับ แล้วก็เป็นรายละเอียดสินค้า ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที นะฮะ ก็มาดูที่ตัวอุปกรณ์ก่อน ในกล่องเนี่ยแกะมาจะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ อันดับแรกคือสายนะครับ สาย AC ธรรมดา ซึ่งสาย AC เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ พวกกาต้มน้ำหรือว่าเตารีดหรืออะไรบางอันนะครับที่เป็นสายมาตรฐานนะครับ คือต่อให้มันเสียนะครับ เราหาซื้อได้ทั่วไปเลย อย่างผมใช้อยู่เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้สายมันนะ เพราะว่าอะแดปเตอร์หลายๆอันมันมีสายแบบนี้มาให้นะครับ มันจะเป็นเครื่องเล่นเกมหรือว่าอะไรพวกนี้เขาจะให้สายแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับสำหรับสายที่แยกอะแดปเตอร์ได้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในข้อดีนะหนึ่งคือเวลามันแยกกันเนี่ย มันไม่เกะกะนะครับ เวลาจะพกไปไหนมาไหน แล้วก็ ถ้าสายอันนี้มันเจ๊งนะฮะมันจะมีขายตามทั่วไปเลยนะครับหาซื้อได้นะครับเส้นละ20 บาทอะไรประมาณนี้มีขายปกติเลยนะครับสำหรับสาย AC ตัวนี้มาดูที่อะแดปเตอร์กันดีกว่าอะแดปเตอร์เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับขนาดประมาณนี้ ขนาดประมาณนี้นะฮะก็ประมาณฝ่ามือผมนะครับ ไม่ใหญ่มากนะแล้วก็รูปทรงสวยงามทีเดียวนะครับตรงนี้เขาเป็นยี่ห้อเขานะแล้วก็เขียนว่า power just faster นะครับอาจจะเป็นสโลแกนหรืออะไรของเขานะครับกำลังไฟสูงสุดตรงนี้โลโก้อยู่ตรงนี้65 วัตต์ตรงที่เห็นเป็นตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกนะฮะ แต่ว่าทำเป็นลายเนื้อเหมือนกับแบบเหมือนโลหะแล้วขัดแบบหยาบๆนะครับ สำหรับตัวหน้ามันตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงช่องสีดำเงาๆที่เราเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นจอแสดงผลนะเดี๋ยวตอนเสียบมันจะติดขึ้นมาเพื่อแสดงค่าการชาร์จนะครับแต่ละช่องนะครับซึ่งตรงนี้ทำได้ดีทีเดียวนะครับมันทำให้เรารู้ว่า มันชาร์จใช้กำลังเท่าไหร่นะครับใช้กำลังเท่าไหร่ในการชาร์จอยู่แล้วก็ บอกด้วยว่าช่องไหนชาร์จช่องไหนเต็มนะครับ ตรงนี้เป็นสำหรับการเสียบสาย AC เส้นนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือช่องที่เขาให้มา ด้านนี้นะครับ โดยที่ 65 วัตต์เนี่ยในอะแดปเตอร์แบบนี้ทุกตัวเนี่ยผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ ทุกตัวเนี่ยระบบอะแดปเตอร์แบบนี้จะเหมือนกันหมดคือเขาจะทำค่าการจ่ายไฟสูงสุดมาที่ค่าหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามอาจจะมี 45 วัตต์ 65 วัตต์ 20 วัตต์อะไรก็ตาม นะครับ ซ็อกเก็ตแต่ละซ็อกเก็ตที่เขามีมานะครับแน่นอนแหละพอเราใช้มันหลายๆช่องพร้อมกันนะครับมันจะถูกแชร์กำลังไฟจากไอ้65 วัตต์นี่แหละให้นึกถึงว่าตรงนี้เป็นตัวนี้มันเป็นแบบ แท้งน้ำนะครับแล้วก็ต่อออกไปนะครับยิ่งเราต่อเยอะนะครับมันก็จะใช้ไฟจากจำนวน65 วัตต์เนี่ยแชร์กันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะชาร์จต้องการกำลังไฟสูงสุดที่65 วัตต์นะครับ เราจะต้องชาร์จแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับนี่เขาจะแจ้งไว้นะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายทีว่าช่องไหนจ่ายไฟยังไงแต่ว่าโดยหลักเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านอาจจะไม่มีความเข้าใจอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจ่าย65 วัตต์นี้เราสามารถ เอาแล็ปท็อป2เครื่องมาเสียบ2ช่องเลยได้ไหมมันจะได้65 วัตต์ทั้งคู่มันก็จะไม่ได้นะครับมันจะแชร์กันนะครับเพราะว่า ตัวนี้คือง่ายๆเลยคือมันจ่ายกำลังไฟสูงสุดที่65 วัตต์นะครับ นะโทษนะครับเปลี่ยนแบตแป๊บหนึ่ง มาแล้วไฟดับโทษที นะครับ มันจะจ่ายไฟที่65 วัตต์ แม็กซิมัมนะครับโดยที่กี่ช่องก็แชร์กันไป นะครับประมาณนี้นะครับทุกยี่ห้อเป็นเหมือนกันหมดนะเพราะว่า โดยโครงสร้างของอะแดปเตอร์แบบนี้มันเป็นแบบนี้เขาไม่สามารถทำแยกวงจร 1 2 3 4 และต่างคนต่างจ่ายได้นะครับเพราะว่าแหล่งกำเนิดไฟมันมาจากที่เดียว นะครับก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูค่าการจ่ายไฟกันถ้างงเนี่ยอาจจะแคปไว้ก็ได้นะครับสำหรับหน้าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับ เขาก็ใส่มาละเอียดดีนะครับ โดยที่ตรงนี้เป็น model name นะครับ แล้วก็ ตัว switching ภายในนะครับ ตัวอะแดปเตอร์เนี่ย ก็ใช้เป็นแบบ switching นะครับ รองรับ input voltage เนี่ยตั้งแต่ 100 ถึง 240 โวลต์ นั่นหมายถึงว่า เราสามารถเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปเสียบที่ไหนในโลกก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าโวลต์มันจะต่ำกว่าหรือเกินกว่าที่ตัวเขากำหนด เพราะว่าค่าไฟ 100 ถึง 240 โวลต์เนี่ยเป็นค่ามาตรฐานที่ใช้ในทั้งโลกนะครับ อย่างในสหรัฐอเมริกาหรือว่าในญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเผื่อเราเดินทางไปเราก็เอาไปได้นะ เพราะว่าตัวเนี้ย มันใช้ไฟประมาณ 100 โวลต์ขึ้นไปนะครับ อย่างญี่ปุ่นเนี่ยใช้ 110 โวลต์นะครับ เหมือนอเมริกานะครับ แต่อย่างในบ้านเราก็คือแรงดันไฟมาตรฐานคือ 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถรับได้โดยที่ไม่ต้องไปหาตัวแปลงอย่างใดเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องหาปลั๊กแปลงไอ้ตัวนี้นะครับ เวลาเราเดินทาง เพราะว่า ไอ้รูเสียบตรงนี้แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะแบบญี่ปุ่นแบบอเมริกาแบบยุโรปแบบอะไรอย่างนี้ ในจีนก็เป็นเฉียงๆนะครับ แล้วก็ 50-60 เฮิรตซ์นะครับ 1.5 แอมป์ max อันนี้คืออัตราการกินไฟของมันนะครับ ข้ามไปช่างมันนะครับ เรามาดูการจ่ายไฟกัน นะครับ ในช่อง Type C ช่องที่ 1 นะครับ ซึ่งก็คือช่องนี้เขาจะเขียนไว้อยู่แล้วว่า maximum นะครับ จะเป็น PD 3.0 นะครับ นี่คือ C1 นะ PD 3.0 65 วัตต์ หมายความว่า ถ้าเราต้องการชาร์จระบบเร็วที่สุดของเขาเท่าที่เขาให้ได้แต่อุปกรณ์ปลายทางต้องรับด้วยนะ เราจะต้องใช้ช่องนี้เท่านั้นนะครับ ช่องนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง 65 วัตต์เลยที่ช่องนี้ช่องเดียว นะครับ ส่วนช่องที่ 2 เนี่ย PD 3.0 เหมือนกันแต่จ่ายได้ maximum 20 วัตต์ อันนี้น่าจะเหมาะกับการชาร์จ iPhone นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ไฟประมาณแถวๆนี้แหละ นะครับ ก็สามารถจ่ายได้สูงสุดที่ 20 วัตต์ในช่องนี้ อันนี้จะเป็นพวก อาจจะ S22 Ultra รุ่นใหม่ที่ใช้ 45 วัตต์ก็ยังเหลือ 20 วัตต์มาชาร์จ iPhone อีกเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเอาไปชาร์จแล็ปท็อปหรือว่าหัวเว่ยอะไรก็ตามที่มันใช้ไฟมากกว่า 20 วัตต์นะครับ เราสามารถเลือกมาเสียบที่ช่องนี้ได้เพื่อความรวดเร็วในการชาร์จ โดยที่ตัวนี้เขาสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดตามที่เขากำหนดไว้เลยนะครับ แล้วก็ มาถึงช่อง USB A 2 ช่อง 2 ช่องนี้จ่ายไฟได้เหมือนกันนะครับ คือถ้าเรา เสียบ 2 ช่องนี้จะจ่ายเต็มได้ทั้งคู่ เพราะว่า ตัว USB A ของช่องนี้นะครับ มันจ่ายสูงสุดคือ A2 นี่ A1 A2 นะ A1 A2 เนี่ยจ่ายไฟได้เหมือนกัน คือจ่ายไฟได้ในระบบ Quick Charge 3.0 นะครับ Qualcomm Quick Charge นะ 30 วัตต์นะครับ เท่ากับว่าตัวมันสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 60 วัตต์นะโอ้ย65 วัตต์นะครับ โทษที เราสามารถใช้ช่อง USB A 2 ช่องเนี่ย แล้วก็ทำงานเต็มได้ทั้ง 30 วัตต์ทั้ง 2 ช่องเลย เพราะตัวมันมีกำลังพอนะครับ แต่ว่าถ้าจะใช้ 65 วัตต์ได้แค่ช่องอันนี้ช่องเดียว นะครับ งงไหมถ้างงก็ลองดูตารางด้านหลังก็ได้นะครับ เขาเขียนบอกไว้เป็นรายละเอียดทีเดียวว่าจ่ายไฟที่ 4 โวลต์เนี่ยมากสูงสุดกี่แอมป์ 5 โวลต์กี่แอมป์นะครับ 9 โวลต์จ่ายได้สูงสุดกี่แอมป์นะครับ 12 โวลต์กี่แอมป์ดันไปได้ถึง 20 โวลต์เลยนะเนี่ย เห็นไหมฮะ ช่อง USB A USB C นะครับ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดเนี่ยถึง 20 โวลต์เลย นะครับ โดยที่ช่อง C1 เนี่ยแรงมากเลยนะ จ่ายไฟสูงสุดนะครับ ขนาดที่ 20 โวลต์ยัง 3.25 แอมป์เลยนะครับ โดยปกติเราชาร์จมือถือกันเนี่ยประมาณ 5 โวลต์เท่านั้นแหละ นะครับแต่ว่าตั้งแต่มีระบบ PD เข้ามาเนี่ยเขาก็จะจัดสรรการจ่ายพลังงานแบบใหม่นะครับโดยที่ ไม่ได้ใช้แค่แอมป์นะครับในการจ่ายพลังงานแล้วนะครับก็จะแปรผันโวลต์ด้วยนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในการชาร์จแต่ละครั้งนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ขนาดไม่ใหญ่น่าใช้อ๋อแล้วก็ด้านล่างเป็นปุ่มยาง4ปุ่มนะผมชอบอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับแบบที่สายมันไม่ต้องเอาไปเสียบที่ตัวเต้าเลยนะฮะเพราะว่า เท่าที่ผมลองใช้มานี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวหนึ่งคือถ้าเราใช้อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ ไอสายชาร์จเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยพัง นะครับอันนี้เป็นแบบความเห็นส่วนตัวนะครับจากที่ผมใช้งานมาเนื่องจากว่า โดยมากเต้าเสียบที่เราต้องเอาไปเสียบที่ตัวปลั๊กไฟโดยตรงเลยพอมันเกิดการกระชากนะครับมันจะเจ๊งตรงนั้นแหละเพราะว่าเต้าไฟเราที่เสียบเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะถูกบังคับตำแหน่งนะครับมันเสียบผนังบ้างเสียบอะไรบ้างมันจะดัดไปดัดมามันจะเจ๊งก็ตรงนั้นแหละนะครับส่วนมากแล้วข้อดีข้อ2คือ พอมันเป็นสายแบบเนี้ยนะครับแยกหนึ่งคือเวลาสายนี้เสียเราก็หาซื้อง่ายนะครับมันก็ เป็นการ ถนอมอุปกรณ์เราไปอย่างหนึ่ง2คือเราจะได้ความยาวมา1เมตรฟรีๆเลยนะครับเพราะว่าไอ้อันเนี้ยไปเสียบที่ปลั๊กไฟเราได้ความยาวเส้นนี้มาแล้ว1เมตรนะครับโดยที่ตัวนี้มันก็อยู่ใกล้ๆเราเราก็เอาสายมาเสียบตรงนี้นะครับเสียบชาร์จโทรศัพท์เราเท่ากับว่า เราได้ความเร็วเท่าเดิมนะครับในขณะที่เราได้ความยาวสายมากขึ้นนะครับแต่ว่า ถ้าหลายๆท่านใช้งานไม่เหมือนกันก็อาจจะ ไม่ได้รู้สึกอะไรนะส่วนนี้นะครับผมแต่ผมชอบแบบนี้นะแล้วเวลาเรียงบนโต๊ะมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีไซน์มันจะไม่ต้องโยงมาจากปลั๊กโดยตรงนะครับคือสายจากปลั๊กก็มาเสียบตรงนี้ นะครับแล้วก็ อันนี้เราก็ไปเสียบที่มือถือเรานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีที่ผมมองเห็นในตัวนี้นี่เป็นของผมใช้เองด้วยนะ เลยเอามาขายซะเลยนะครับก็เบื้องต้นวิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรให้เราเอาสาย AC อันนี้นะครับปลายด้านหนึ่งไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านเราก่อนจากนั้นเราก็มาเสียบตรงนี้แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปนี่ฮะจอมจะติดขึ้นมาละ นะครับพอมันไม่ทำการชาร์จมันจะตัดไปเองนะครับเราก็จะรู้ทันทีว่า โทรศัพท์เราไม่ได้ทำการชาร์จหรือว่า มันชาร์จเต็มแล้วนะครับซึ่งก็ตรงนี้เป็นข้อดีของตัวจอตัวนี้ทีนี้เรามาทดสอบชาร์จกันดูอันนี้สายที่ผมเอามา test วันนี้นะครับเป็น สายแบบ PD ของตัว iPhone นะครับเป็น USB-C to Lightning นะครับผมจะลองเสียบชาร์จให้ดูนะเพราะว่า ผมมาเสียบชาร์จ iPad mini 5 มันก็คงไม่ได้ขึ้นเยอะมากเนี่ยหลังจากที่เราเสียบสายเข้าไปมันก็จะ detect เลยครับมันจะบอกแล้วว่า ตอนนี้ไม่ได้ถูกชาร์จนะครับ 0.00 แอมป์นะครับแล้วก็ 5 โวลต์นะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็เขียนอยู่ตรงนี้กระพริบที่ C1 นะครับแปลว่าสายที่เราเสียบเนี่ยมันไปเสียบเข้าช่อง C1 เห็นไหมครับสมมุติผมย้ายนะผมมาเสียบช่อง C2 ดูคลิป เห็นไหมครับมันก็จะรู้แล้วว่าเราเสียบช่อง C2 เห็นไหมครับตัวเลขเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ทีนี้ถ้าเราเสียบหลายๆสายมันก็จะขึ้น4ช่องเดี๋ยวผมหาสายเส้นมาเสียบดู โทษนะครับ ดิไม่ได้เตรียมไว้นะ โอเคสายเส้นหนึ่งก่อน อุ้ยไฟล้มนี่นะครับผมหาปลายได้อีกด้านหนึ่งนะครับสายมันพันๆอยู่ผมจะลองเสียบให้ดู นะครับพอเราเสียบเข้าไปแบบนี้สมมุติว่าเราเสียบมากกว่า1ช่องอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะแจ้งตัวเลขเป็น2ค่าแบบนี้ นะครับเป็น2ค่าแบบนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นตัวเลขอันนี้อันหนึ่งแล้วก็สายเส้นที่เราเสียบล่าสุดมันไม่ได้ทำการใช้งานอะไรนะครับแบบนี้ นะครับเสียบเข้ามามันก็จะขึ้นมาอีกตัวหนังสือหนึ่งนะครับ โอ้สายพันกันมั่วเลย สักครู่นะได้ละ โอเค โทษทีนะฮะผมดีลืมเตรียมสายเส้นหนึ่งดึงตัวตรงนี้เลย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาสายเส้นนี้อันนี้เป็นสายหลายๆหัวนะจะลองเอาไปเสียบที่ อุปกรณ์ที่ผมต้องชาร์จก่อนนะครับ นี่มันทำการชาร์จเห็นไหมครับอันนี้ USB 1 ผมเสียบไว้คือเส้นนี้นะมันก็จะขึ้นว่า USB 1 ชาร์จอยู่5โวลต์ นะครับ 0.36 แอมป์เห็นไหมฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วตอนนี้มันเต็มแล้วนะครับมันก็จะดับไป แบบนี้ทีนี้ เส้นนี้เดี๋ยวเราจะลองเสียบชาร์จ iPad อันนี้ดู นะครับ ตึ้ง ชาร์จแล้วนะครับตัว iPad ชาร์จแล้วนะครับ ตัว iPad เนี่ยผมเสียบผ่านช่อง Type C นะ เห็นไหมฮะมันก็จะแจ้งอยู่ว่าชาร์จอยู่5ไปกลายเป็น15โวลต์แล้วเห็นไหมฮะเพราะว่าตัว PD เนี่ย ตัวสาย PD เนี่ยมันระบบชาร์จ PD เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบว่าเหมือนสมัยก่อนนะครับที่แบบจะจ่ายไฟแค่5โวลต์แล้วก็ดันแอมป์ไปเรื่อยๆ2แอมป์3แอมป์อะไรอย่างนี้นะครับ อันเนี้ยเขาก็จะใช้พลังงานให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับเช่นอย่างในกรณีนี้เห็นไหมครับว่าช่อง A ช่อง C1 เนี่ยจ่ายไฟสูงถึง15โวลต์เลยแต่ว่าจ่ายแค่ 0.8 แอมป์เท่านั้นเองนะครับเพื่อให้อะแดปเตอร์เนี่ยมันไม่ร้อนมากนะครับเพราะว่าการจ่ายไฟด้วยแอมป์สูงๆเนี่ยอะแดปเตอร์มันจะร้อนสายมันก็จะร้อนแล้วนะครับ ระบบ PD ก็ออกแบบมาจัดการปัญหาส่วนนี้นะครับคือเป็น power delivery นะเป็น power management ระบบใหม่ นะครับสำหรับท่านที่ใช้ PD อยู่แล้วตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรซับซ้อนเพราะว่า ไม่ว่าจะอะแดปเตอร์ PD รุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆตัวเล็กๆก็ทำงานแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าส่วนมากมันไม่มีจอบอกเรานะครับเราก็จะไม่รู้ว่า มันจ่ายไฟกี่โวลต์อะไรยังไงนะครับรู้แต่ว่ามันเร็วขึ้นแต่ว่าตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถ check up เบื้องต้นได้ด้วยว่าอุปกรณ์ PD ที่เรานำมาใช้เนี่ย ใช้กำลังไฟเต็มประสิทธิภาพมันหรือเปล่านะครับแต่พอดีตอนนี้ iPad ผมแบตมันเยอะอยู่นะครับมัน60กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็เลยเร็วได้เท่านี้นะครับมันไม่ดันเร็วกว่านี้ละ นะครับส่วนตรงที่มันกระพริบเนี่ยมันก็บอกว่าแต่ละช่องว่าช่องไหนที่กำลังเช็คอยู่นะครับอย่างอันเนี้ย5โวลต์นะครับ นี่กระพริบอันนี้แหละนะครับ อันนี้คือ 15 โวลต์ 0.77 แอมป์นะครับ ตรงที่มันกระพริบนะครับ มันจะเวียนไปเรื่อยๆ เรากดเลือกดูไม่ได้นะครับ มันจะแจ้งผลสลับไปอันนี้มาอันนี้ละ 5 โวลต์ 0.29 แอมป์ อันนี้คือหมายถึงไอตัวโคมไฟที่ผมเสียบชาร์จอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยมันสามารถเสียบชาร์จได้พร้อมกันสูงสุด 4 ช่องนะ ก็คือตัวเลขมันก็จะขึ้นมา 4 ตำแหน่งใต้ตัวหนังสือใหญ่ ส่วนแอมป์เนี่ยก็ บอกอัตราแอมป์ที่ ถูกชาร์จเข้าไปในโทรศัพท์เรานะครับ แล้วก็ตัวเลขที่กระพริบเนี่ยก็จะบอกว่าช่องไหนที่เรากำลังอ่านค่าอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Ldnio Charger ตัวนี้นะครับ 65 วัตต์ นะครับอ๋อลืมบอกรหัสรุ่นนะครับ นี่นะครับ รหัสรุ่นตัวนี้เขาไม่มีชื่อรุ่นแยกนะครับ เป็น A4808Q นะครับ ตัวนี้ก็ ชื่อรุ่นชื่อนี้นะครับ AC808Q นะครับ Ldnio ก็น่าใช้นะครับ ตัวนี้ charger ตัวนี้ผมชอบเลยทีเดียวนะครับ ช่องที่ให้มากำลังพอดีนะครับ ประมาณนี้นะฮะทีนี้ก็ ดึงปลั๊กก่อนมาถึงส่วนสรุปกันนะครับ ก็ ไอ charger ตัวนี้ต้องบอกว่าแว็บแรกที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกไม่ได้เอามาขายนะผมจะซื้อมาใช้นะ เพราะว่า ผมอยากได้โจทย์คือผมอยากได้อะแดปเตอร์ ที่มีระบบ ชาร์จแบบ PD นะครับ ที่มันมีแสดงสถานะโวลต์ด้วยนะครับ เพราะว่า ส่วนหนึ่งคือผมไว้เช็คอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่ามันทำงานได้ดีไหมนะครับ หรือว่าของอาจจะเป็นของที่เราต้องเช็คก่อนส่งลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะได้รู้ว่า มันจ่ายไฟอะไรยังไง Input อะไรเท่าไหร่เป็นการทดสอบสายหรืออะไรบางทีด้วยนะครับ บางทีสายมาหลาย ๆ เส้นหลาย ๆ เกรดนะ เราก็ต้องเอาอะแดปเตอร์ที่มันมีที่วัดนะครับ มาทดสอบทีนี้ก่อนหน้านี้เราก็ใช้วิธีการที่หาอะแดปเตอร์แล้วก็เอาตัวมิเตอร์มาเสียบคั่นนะครับ ซึ่งบางทีมันไม่ค่อยสะดวกนะครับมิเตอร์มันบางทีหายไปบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ ก็เลยอยากได้อะแดปเตอร์แบบนี้ก็เลยหามาใช้นะครับ ปรากฏว่าพอลองแล้วรู้สึกว่าดีนะ ราคาไม่แพงมากด้วยนะครับ แล้วก็ คุณภาพค่อนข้างดีนะ ชาร์จเร็วรวมถึงงานประกอบงานอะไรของเขาเนี่ยทำมาดีเลยทีเดียวนะครับ ยี่ห้อนี้ผมสาขายมาหลายอย่างแล้วล่ะอะแดปเตอร์สายชาร์จเลยเนี่ยเขาทำมาดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงมาก นะครับ ตัวนี้ก็เลยเอามาขายซะเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่มองหาอะแดปเตอร์ ชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ อาจจะใช้ในครอบครัวนะไอ้พกพาเนี่ยคงไม่สะดวกหรอกเพราะว่าตัวมันถึงไม่ใหญ่มากแต่มันก็ใหญ่กว่าอะแดปเตอร์ช่องเดียวทั่วไปแหละ นะครับ แต่อาจจะเหมาะกับแบบ เดินทางนะครับ หรือว่าใช้งานอยู่ที่บ้านบนหัวเตียงหรืออะไรเงี้ย ซึ่งบางทีมันมีอุปกรณ์หลายอย่างที่เราต้องเสียบชาร์จนะครับ อาจจะเป็นโทรศัพท์เรากับโทรศัพท์ของแฟนเราหรืออะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียบ PD แย่งกันหลาย ๆ ช่องนะครับ อย่างสมมุติว่าเราใช้โทรศัพท์ 2 เครื่องเป็น iPhone เครื่อง Samsung เครื่องเราก็สามารถเสียบ PD ได้ทั้งคู่นะครับ โดยที่ 2 เครื่องนี้ก็ยังชาร์จด้วยความเร็วเต็มศักยภาพของมันนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเสียบหลาย ๆ ปลั๊กด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นผมส่วน USB อีก 2 ช่องนี้ก็อาจจะไว้ชาร์จแบตสำรองหรืออะไรก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่วิธีการใช้แต่ละท่าน แต่เขามีมาให้ 4 ช่องแหละแชร์กัน 65 วัตต์ ก็ลองจัดสรรกันดู ส่วนข้อหนึ่งก็อย่างที่ผมแจ้งไปตอนต้นก็คือผมชอบไอ้อะแดปเตอร์แบบเนี้ย นะครับเพราะว่าเวลาผมใช้ที่บ้านส่วนใหญ่ผมจะเอากาว2หน้าแปะไว้กับโต๊ะเลยนะครับแล้วก็สายนี้ไปเสียบนะครับตัวนี้มันก็ไม่เลื่อนไปมานะครับแล้วก็เวลาเราปลั๊กอะไรมาเสียบก็ง่าย นะครับประมาณนี้นะครับก็เลยอันนี้ก็เลยชอบเพราะว่าใช้ส่วนตัวอยู่แล้วด้วยนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับ Ldnio A4808Q นะครับน่าใช้ทีเดียวจ่ายไฟได้แรงราคาไม่แพงมากแล้วก็มีจอบอกสถานะการชาร์จด้วยนะครับดูง่ายด้วย นะครับก็แนะนำครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เช่นเคยนะฮะถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็สามารถติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะหรือว่าช่องทางออนไลน์ต่างๆก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันทุกท่านนะครับสบายใจได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ